ว้าวชีวิตดีดัง oh. เล่นเกมสปายใชโอ้โ oh ห my กอดทำไมแบตหมดเร็วจังสี่เลย,ยไม่ถึงชั่วโมงเลย คุณเป็นอะไรล่ะครับเห็นโวยวายสสดังเชียวก็แบตมือถือของไอน้นเซ่มันหมดเร็วมากเลยเล่นเกมแป๊บเดียวก็หมดแล้วเซ็งมากๆผมมีวิธีแก้นะครับง่ายนิดเดียวเองนะว,วิธีแก้ยัง,ง่ายนายบอกไอน้นเซ่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ยังไงล่ะคะเฮ้ยไม่ใช่ไอ้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ไม่ได้หรอช่วงนี้บม่มีเงินเลยโอ้นี่ฝรั่งหรืออาบังวะเนี่ยเข้าใจครับเข้าใจครับแต่ผมมีวิธีแก้นะครับผมง่ายนิดเดียวก็คือไปโหลดแอปน็อกบูสเตอร์มาใช้นะ เป็นแอปที่ทาให้มือถือของเราแบตลดช้านะครับเพิมอะไรกันมีแอปแบบนั้นโดยเรื่อเนี้ยไอไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมัแต่มันโหลดยังไงละเนี่ยโหลดง่ายๆเพียงแค่พิมพ์ในเพจสโตว์วน็อกบูสเตอร์แล้วก็ลองโหลดมาใช้ได้เลยซึ่งแอปนี้จะมีฟังก์ชันให้เราใช้มากมายไม่ว่าจะเป็นประหยัดแบตบเพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จบูสแรมและอื่นๆอีกมากมายเลยนะและปัญหาของคุณตอนนี้คือแบตมือถือลดเร็วผมจะพามาใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่าประหยัดแบตช่วยสแกนค้นหาและปิดแอปที่กำลังปึงแบตอยู่พื้นหลังและอีกหนึ พาวเวอร์เซเวอร์กดเข้าไปเราจะสามารถเลือกโหมดประหยัดแบตตามต้องการได้เลยอะจะมีทั้งหมด4โหมดอะไรก็คือเป็นโหมดประหยัดแบตอัจฉริยะปรับการตั้งค่าเหมาะสมโดยอัตโนมัติไม่ต้องตั้งเองผมแนะนําไม่ใช้อันนี้เลยจะได้สะดวกนะไม่ต้องมาตั้งเองใช่ไหมใช่และอันที่2ก็คือโหมดประหยัดพลังงานช่วยปิดฟังก์ชันที่ไม่จำเป็นทั้งหมดเพื่อลดการใช้แบตนะอันที่3คือโหมดสลีปคืออะไรโหมดสลีป คือเป็นโหมดที่จะให้พักเครื่องอัตโนมัติประมาณนั้นและโหมดที่4โหมดสุดท้ายก็คือเป็นโหมดกาหนดเองนะครับผมคือเราจะสามารถปรับแต่งตามต้องการได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นการปรับความสว่างของหน้าจอมือถือการเปิดปิดไ Wi ไ Fi และบูชุดประมาณนี้นะอาจารย์อธิบายบ้างโอเคอะอธิบายบ้างและอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จเข้าฟังก์ชันเนี่ยตอนเสียบสายชาร์จนะแค่คลิกเดียวก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จให้ได้ทำให้การชาร์จแบตเร็วมากยิ่งขึ้น เห็นว่าคุณชอบเล่นเกมต้องใช้ฟังก์ชันอันนี้ด้วยนั่นก็คือบูสแรมซึ่งมันจะช่วยปล่อยแรมให้มือถือเพิ่มประสิทธิภาพให้กับมือถือช่วยให้สามารถดําเนินการแอปต่างๆได้รวดเร็วทันใจไม่ต้องเสียเวลารอนานนะครับโอ้ยสุดยอดแถมให้อีกฟังก์ชันหนึ่งละกันนั่นก็คือเล่งความเร็วเกมว้าวซึ่งมันจะช่วยปิดแอปที่กําลังทํางานเบื้องหลังแก้ปัญหาเล่นเกมกระตุก ดีขนาดนั้นเชียวดีขนาดนั้นเลยเจ้โกบโอ้ว้าวไหนเขาลองใช้ดูไรเซิโอ้ว้าวแบตหมดช้ามากเลยโอ้โหโอ,โอ,โอ,โอไม่กอดใครที้มีปัญหาแบตหมดไวแบบนี้นะครับผมโหลดแอปน็อกบูสเตอร์มาใช้ได้เลยนะเพียงแค่พิมพ์เข้าไปในเพสโต e ว่าน็อกบูสเตอร์หรือจะโหลดที่ลิงก์ใตค้คลิปนี้ก็ได้นะครับ แล้ถ้าแอปเขาดีจริงอย่าลืมให้5ดาวกันด้วยนะแอปเขาดีจริงๆไอรับประกันโอ้ my god โอ้ว้าวว้าววอาไงพวกเรากก็บน้ำเอแช่น้ำเย็นสบายจริงๆบรรยากาศที่นี่ก็ดีมากเลยอเนี่ย เดี๋ยวโอ้โหไม่มีน้ําสักหยดเลยก็ต้องจินตนาการไงเรานั่นนี่มันจินตนาการเก่งเหลือเกินนะอย่างเช่นตอนนี้ก็ชอบจินตนาการว่าตัวเองพอมอ่จริงๆก็อ้วนอ่ะแล้วทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่ในแมป S C P 3 0 0 8นะฮะฮะจะเป็นแมปที่จะให้เราเอาตัวรอดในอีเกียนะครับผมแต่แป๊บนึงนะฉลามดูภาพตัวนั้นสิอันนั้นมันเดินล็อกเลยปน่ อะไรฉลามวันนี้เราจะมาสร้างอะไรเนี่ยบอกคุณดูซิรับรองทุกคนได้ยินต้องตื่นตกใจอย่างแน่นอนสร้างอะไรไงบ้านหุ่นยนต์ยังไงเราเฮ้ยโหต้องบอกกันเลยว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาเลยใช่ไหมคือถ้าคลิปนี้สร้างเละก็คือเละเลยใช่ไหมใช่ตอนนี้ยังงงปุ่มอยู่เลย<อ>เนี่ยจะโขกก่อนอื่นคือเราจะมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมให้มันโลง่งๆนะเพื่อสร้างบ้านหุ่นยนต์ของเรากันนะครับ ไงโอเคว่าแต่นายมีแบบในหัวไหมอ่ะเจ้ากบไม่ต้องมีอะไรเลยตัวสี่เหลี่ยมพ่าไม่มีแบบไทม์ฟอร์เมอร์อะไรแบบนี้เลยหรือไงโอ้โหเจ้าแบบนั้นต้องสร้างประมาณ5ปีเราได้ไหมล่ะแก่ตายก่อนแน่เลยเจ้ากบห้าปีนะฉลามจะรีบแก่ไปไหนไวะพ <c oughs> ื้นที่ประมาณนี้ก็ได้มั้งเนี่ยใช่พื้นที่นี่กว้างแล้วเรามาเลิกกันเลยดีกว่าไอ้นายเจ้าอะไรไปส่วนประกอบของหุ่นยนต์ของเรา ่วนประกอบแรกก็ต้องเป็นเตียงไงเจ้ากบเฮ้ยเดี๋ยวฉลามเนี่ยจะนั่เจ้าเตียงเนี่ยเตียงมันไม่เรียบนะนายมีอะไรที่มันเรียบกว่านี้ไหมนเนี่ยของที่เรียบกว่านี้งันเลอเดี๋ยวขอหาแป๊บนะเจ้ากบใช่พอนี้ไม่เรียบพอ,อามาตั้งเป็นขาหุ่นยนต์แล้วมันจะได้ไหมนเนี่ยขอลองดูซิเออประมาณนี้แล้วก็ลองหมุนตรงนี้แปมไอ้ก็ดูได้อยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่เท่ถ้าเรียบกว่านี้จะเท่กว่างั้นเอาเป็นเจ้านี้ไหมเจ้ากบเอ้ยโอ้ยจอมดิน ไอฉลามถ้าพูดถึงหุ่นยนต์มันก็ต้องเป็นเหล็กเสกมันก็ต้องดูที่เป็นแบบแข็งแรงดิอันนี้คือไม้เนี่ยไม่แข็งแรงเลยไงงั้นฉันขอนําเสนอเจ้านี่เลยเออในดูสิอะไรวะเป็นไม้เหมือนกันจะกบแต่สีดําำยังไงเ่าโอ้มาดูทามือนอยู่นะเออลองเอาอันนี้ดูก่อนสิมันดูยาวด้วยเอาของามานี่ยฮ้ยเฮ้ยฉลามปลาเป็นต้นเช่าปลาเป็นต้นเช้าเร็วเร็วเร็วเเร็ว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  ชาเ <Okay. S 1> ลืกเกินกว่าจะปรับอย่าเล่งฉันสิเจ้าโกบฉันตื่นเต้นเออไหนลองตั้งเป็นขาหุ่นยนต์ซิได้ไหมเออเดี๋ยวทำไมฉันเห็นมันเป็นแนวนอน <What? S 1> อา้าวแต่ฉันตั้งเป็นแนวตั้งนะเจ้าโกบเดี๋ยวเราเห็นภาพไม่เหมือนกันแหละเดี๋ยวฉันจะลองตั้งดูงนะดูสิว่านายจะเห็นแบบฉันไหมอ่ะเห็นตั้งไหมเออแนวนอน <laughs> อะไรกันงั้น <c oughs> ลองเอาเป็นของอื่นซิเนี่ยของนี่เห็นตั้งหรือนอนตรงนี้ฉันเห็นตั้งนะเจ้าโกเออเอาเป็นที่นอนแทนแล,ล้วกันนะอันนี้เอาทิ้งไปเราจะเอาที่นอนทุกคนครับเป็นขาแล้วกันนะปัญหาเยอะเลยเกินนี่คือการสร้างแบบสดๆเลยเอละไรทุกคนขั้นแรกคือมาวางขาตรงนี้ โอเคฉลามแอดเตียงมาเยอะๆเลยจะได้รีบประกอบอี่หยิบมาตนี้แล้วก็มาใส่ตรงนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับขาหุ่นยนต์เราสเต็ปหุ่นยนต์เราก็คือสี่เหลี่ยมเหลียมนะครับเหมือนไหมครับเจ็บๆวางปิดไปตรงนี้ครับเป็นป้องขานะเฮ้ยอย่ามึงชนดิออกไปปึ๊บโอเค แล้วันนี้จะไปรอดไหมวันนี้ฉลามหาอะไรที่มันยืนสูงๆได้ไหมโอเคเดี๋ยวฉันสร้างให้นะเจ้าก,กูบเราจะได้เอาว่ายืนเวลามันสูงอะ่ะเพราะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มันจะต้องสูงนะนี่ทุกคนครับขาป้องๆแบบนี้โอ้โหหุ่นยนต์พีการขาไม่เท่ากันด้วยหยิบเตียงมาแล้วก็มาตั้งนี้ว่าวันนี้ทุกคนครับโอเคครับขาหุ่นยนต์จะว่าไปการสร้างก็ทรมานเหมือนกันนะ อย่าเพิ่งมาเบียดซิเอาไปว่าทุกคนครับขอเวลาสักครู่เดี๋ยวไปสร้างขาหุ่นยนต์กันแล้วกันนะสร้างมาเสร็จสองข้างก่อนแล้วเข้ามาเจอกันอีกรอบนึงแล้วกันแน่โอเคไปโอ้โหทุกคนดูนี่สิครับฉลามก็ทำที่ขึ้นไปโคตรดูดีดูดีกับหุ่นยนต์อีกนะเราเปลี่ยนบ้านกันดีไหมเจ้าก๊วยเล่นๆๆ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  นายจะเล่งไปไหนเนี่ยเมื่อกี้นี่มือชัดสั่นดิกกเลยเนี่ยนายก็เบอร์ไปนะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกจะกลัวที่นายเล่งเน่แหละลืมบอ,อกทุกคนนะครับผมว่าวันนี้เราไม่ได้เจอพนักงานอีเกียเป็นปกตินะวันนี้เราจะมาเจอระดับไหนฉลมระดับพิเศษใส่ไข่อย่างไงเล่า <c oughs> มุกเดิมๆเราจะมาเจอระดับบอสทุกคนครับอะไรลองโชว์ดิบอสเป็นยังไงระดับบอสก็จะเป็นระดับที่โหดมากๆทุกคนครับเห็นเขาบอกว่าสามารถทำลายข้าวของได้นี่ระดับบอสโหเท่มากดูสิ หน้าตาเหมือนอะไรนาะยคิดออกไหมเจ๊โกบเหมือนอะไรไหมแจ็คก,ก็คิดไม่ออกเหมือนกันเอา้านึกว่าจะมีมุกเล่นตอนนี้ทุกคนครับผมได้ทําการสร้างขาและสองขานะซึ่งมีความยิ่งใหญ่มากเลยดูสีฉลามจะก็ดูอยู่ตลอดนะจกกเจ๊โกรบและนี่ทุกคนครับผมจะเอาไปส่วนตัวนะก็คือเป็นทีวีที่มีหน้าเดรล็อกตรงนี้หยิบมาเลยทุกคนครับไปสร้างไปส่วนตัวสร้างส่วนตัวตรงนี้โอ้ เบ๊บ <Wow. S 1> นี่แค่นี้ก็ยืนได้แล้วเห็นไหมเทไหมนายเหยียบหน้าเดร์ล็อกแล้วจะขบจะไม่เหยียบก็ไม่ได้ก็มันมีหน้าเดร์ล็อกมานี่วหวผมขอโทษนะเดร์ล็อกอย่ามาต่อยผมนะนี่ให้มันกว้างกว่า,วาขานิดน,นึงให้มันมีที่ยืนเยเอะๆแมมสร้างไปเรื่อยๆทุกคนครับส่วนตัวสแสดงว่าไม่สาธารณะใช่ไหมเพราะมันส่วนตัว <c oughs> <c oughs> นี่ทุกคนครับนี่คือส่วนที่เราจะอยู่กันนะล้อมรอบไปด้วยหน้าเดร์ล็อก นี่ต่อแบบนี้ไปไม่ต้องสูงมากนะลำบากสร้างเออเฮ้ยแปซิฟิกริมโอ้โหโคเทนเลยเจโกบเหลือแค่สร้างหัวกับแขนเท่านั้นเชพาะว่าตัวประมาณนี้ก็พอเลยมั้งจะกวางงั้นเหมือนกันบอกตรงขี้เกียจใช่ไหมขี้เกียจเจะกบฉันบอกตรงๆเลย <c oughs> ฉลามแอทีวีมาเพิ่มซีจะมาทำหลังคานี่ตรงนี้เลยเจโกบโอเคหยิบทีวีไปฉลามช่วยด้วยนะมาช่วยกันโอเคแปลแบบนี้ทุกคน เคเป็นหลังคาไปตอนนี้คือส่วนตัวทุกคนครับได้ทําหลังคาเรียบร้อยแล้วดูสิล้อมรอบไปด้วยหน้าเดินล็อกนะครับตรงนี้เอ้ยดูมีความปลอดภัยนะฉันก็คิดงั้นเหมือนกันนันเนนี่แต่แป๊บหนึ่งคือตรงนี้มีรูด้วยฉันว่าเอาทีวีมาปิดหน่อยดีกว่านะกันยุงเข้าหรือเปล่าเจโกไอ <c oughs> ยุงเข้าไม่เท่าไหร่เราจะตกเนี่แเลยตกทีนี่เป็นเรื่องเลยนะตกทีก็ถูกลุมถึงเลย นี่ปิดไว้เฮ้ยฉลามตอนนี้สับหลาดมันขึ้นมาตรงนี้ว่ะเอ๊ะมามาที่ดีได้ไงวะเนี่ยเออมาทําไมวะกลับบ้านไปซะโอ้โหดูสิทุกคนครับไม่มีความเรียบร้อยเลยตรงนี้แล้วส่วนหัวเราจะเป็นอะไรดีวัตถุดิบเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะเจ้ากบขอให้มันดูแบบว่ามีความเท่หน่อยนะส่วนหัวนี่ต้องเท่ที่สุดคิดลําบากมากเลยเนี่ยเฮ้ยสิ่งนี้ก็น่าสนใจนะไหนลองวางซิเป็นส่วนหัวเป๊บเป๊บเป๊บ อ่ะฉลัมองเห็นไหมเอ๊ะ,อะ,อะลองวางใหม่ดูปึ๊บเห็นไหมโอ้โหเห็นเลยนี่ก็คือหุ่นยนต์ของกบแหลมประมาณนี้เอ้ยหัวประมาณนี้พอไหมฉันว่าพอดีเลยนะเจ้ากบดูน่ารักดีด้วยเราจะทําให้มันดูเกียงขามนีเด่นน่ารัก <c oughs> ต่อทางให้เลยเจ้ากบเรียกว่าอำนวยความสะดวกเยี่ยมอย่ามาดันแทรงดิวะ บอกเลยว่าเราอาจจะไม่ได้ตายเพราะสับปะาดนะอาจจะตายเพราะตกที่สูงเอ๊ะมืดอะแล้วทุกคนครับนี่คือขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วเราจะมาแปะหัวหุ่นยนต์กันตรงนี้โอ้โหสวยงามมากอุ่ยพอปิดหัวแล้วดูดีเลยอะเนี่ยใช่แล้วเราต้องไปดูภายนอกอ <c oughs> ีกนะว่ามันดูดีไหมดูตรงนี้จะดูดีแต่พอไปดูไกลๆอาจจะแบบว่าเออเฮ้ยเ <c> ห <oughs> <c oughs> <c oughs> มือนขยะอะไรประมาณนี้ตอนนี้มีปัญหาทุกคนครับคือผมพยายามที่จะหาสิ่งที่มันลบสิ่งก่อสร้างไง แต่หาไม่เจอวะฉลามนี่เราต้องขนย้ายจริงเราจะโคมเราจะต้องขนย้ายทางขึ้นด้วยตัวเองนะครับไปฉลามไปขนย้ายกันดีกว่า <c oughs> คิดแล้วเหนื่อยเลย <c oughs> เอ้มีวิธีหนึ่งนะทำแบบนี้เลยนน่โยนลงไปด้านล่าง <c oughs> เป๊บเฮ้ยก็จริงนะเว้ยเออเนยโยนด้านล่างเลยฉลามเอ้ยเอ้ยปาเวลาในลืมติดหน้าหุ่นยนต์หรือเปล่าฉันคิดว่าหุ่นยนต์เรามีแค่ตาพอแล้วมั้งหาอะไรที่มันเลื่องแสงสี่พอเลื่องแสงได้เป็นกลุ่มๆเลื่องแสงได้กลมๆมันนี่เลยเลมอนเดี๋ยวมันเลื่องแสงตรงไหนเนี่ย เรืองแสงกลมๆอันนี้หรือเปล่าเจ้ากบมันกลมตรงไหนนะมันเหลี่ยมไหนี้ไม่รู้จักครับว่ากลมแล้วไงเอ้ไหนลองดูซิเอาลองมาดูก่อนอา้าวเอ้าเออเอ้ยเฮ้ยเที่ย่เที่ยป่ปึ๊บ โอ้โหดิซิสเลบัตมีอะไรที่พอทำเป็นฟันได้ไหมทำเป็นฟันงั้นเหรอเจ้ากบอ่ะเอาไปเลยขวดแป๊บซี่เดี๋ยวออะลองดูเราจะลองมาแบบนี้โอ้โหหน้าตาหลอนมากเลยฉลามขั้นตอนต่อไปคือเราจะต้องมาขนย้ายไม้พวกนี้นะไม่ให้มันลกเกินไปไปฉลามช่วยกันขนย้ายแล้วมาเจอกันใหม่นะทุกคนดูสิของด้านล่างนี่แบบว่าโคตรเยอะฉลามจะว่าไปก็ไม่เรียนนะหุ่นยนต์เราอ่ะจริงเหรอเจ้ากบฉันไม่เคยมองจากมุมล่างเลยเว้ยเออช่ว่ามันก็ดูดีอยู่ นะแบบปุ๊กลิกดีไงอะไรคือปุ๊กลิกเจ๊กแบบปุ๊กลิกก็คือตัวเหมือนนายไงปุ๊กลีกเนี่ยแขนข้างข,างขวาหุ่นยนต์ทุกคนผมทำแล้วนะฮะเดี๋ยวจะต่อลงมาให้มันยาวๆไอตัวสัปรหลาดนี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่ไปไหนเลยฉันว่าถ้ามันมืดตอนฉันเอาออกนี่ฉันตายแนะ่เจ๊กเฮ้ยอมันเดินแล้วมาดูดิไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยข้างหน้านี่สุสารโตะหรือเปล่านี่เออโตอย่า่เยอะก็ดีนะเป็นสกิดขวางให้สหัตปรหลาดเข้าใกล้เราไม่ได้ นี่มันคือแผนซ้อนแผนสินะเนี่คนฉลาดก็ทำกันฉันอยากโง่จังเลยอย่าพูดแบบนั้น <c oughs> โอ้ว,ว้าวหุ่นยนต์ วว้าวจะมองว่าเป็นหุ่นยนต์แล้วกันนะตอนแรกแวบ,บแรกที่นายเห็นมันคืออะไรเหรอจะเขบเห <c oughs> มือนขยะก,กองกันไงไม่รู้และนี่ก็คือหุ่นยนต์ของพวกเราทุกคนครับที่ได้ทําการต่อแคนเรียบร้อยแล้ว <c oughs> ผมกราบขอให้ทุกคนนะครับมองว่าเป็นหุ่นยนต์นะอย่ามองว่าเป็นขยะนะครับเพิ่มต่อดูด้วยเจ้ากบนี่มาดูมุมนี้โอ้โหเท่แบบหล่อเท่มากเลยเหมือนมายค้ามากเลยแต่มันก็ดูน่านักดีนะเนี่ยไม่เห็นน่ากลัวเลยใช่ดูสิทุกมุมทุกคนครับนี่ความเหลี่ยมนี่เราลองขึ้นมาตรงนี้ดูสิ แล้วตรงนี้ก็คือไปทางขึ้นด้านหลังนะฮะผมจะทําการเอาตรงนี้ออกหน่อยเพื่อมองศัตรูนะทุกคนงั้นฉันจะปัดไฟนะเจ้าโกบว้าวเห็นหน้าเดอะล็อกช้าขึ้นเลยอะนี่ทุกคนครับตรงนี้เราจะสามารถมองสปหราดได้เอชฉลามนเอาโต้มาสักตัวได้ไหมวางใต้นี้ให้เรายืนมองหน่อยโอเคเจ้าโกบอ่ะลองวางซิให้เราแบบว่ายืนตรงหน้าต่างพอดีเพื่อมองเห็นศัตรูไงเออเอ้ยพอดีเลยดูสิ ปีนหรือแค่ประตูหลังแล้วจะโรบประตูหลังก็ไม่ต้องปีกกด้นะชั้นวม่านเอาจริงแล้วเนี่ยใช่ใช่ว่ามันโจมตีเราไม่ได้หรอกเดี๋ยวพาทุกคนไปดูหุ่นยนต์ในรอบสุดท้ายโอ้โหตรงนี้ของโคตรเยอะเลยนี่ครับทุกคนครับมาดูในครั้งสุดท้ายนี้หุ่นยนต์อันนี้โอ้โหดูสิอันนีว่าทุกคนครับเราจะแอดบอสึ้นมาแล้วก็จะปรับไปตอนกลางคืนแล้วมาดูซิว่าเราจะมีชีวิตรอดไหมฉลามคิดว่ารอดไหมรอดดีว่าจะกบเนต้องถามซาบะรดูในคิดว่ารอดไหมมาครับ ไปฉลามเตรียมตัวนายแอนบอลไม่ได้เลยโอเคแล้วเราก็จะรีบวิ่งขึ้นไปบนหุ่นยนต์นะทุกคนมาแล้วเจ๊กบโอเคฉลามเรียกหุ่นยนต์มาโอ้มันดูหล่อเท่มากเลยนะเนยโอ้ตัวใหญ่มากไปไปต้องกขคืนจิ๊บมาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยรอดไหมรอดไหมเฮ้ยจกบไอ้รอดอยู่รออยู่เฮ้ย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเข้ามานี่นบ้านเจ้ามันอยู่นต้เยเข้าในบ้านอไม่อยู่เลยหุ่นยนต์เนี่ยไม่อยู่แล้ววิ่งดีกว่าเฮ้ยจเใจเย็นไอตัวมอไม่อยู่ตรงนั้นเหระแน่ใช่มันเข้าไปในบ้านเราจ้ากเฮ้ยแสดงว่าสประาพวกนี้มันอยากอยู่บ้านเราเว้ยเฮ้ยหนีก่อนนี้ก่อนสร้างตั้งนาน้ว่อย่ามาแย่งยืนได้อยู่ยังไม่ถึงสิบวีเลยเนี่ยเอในขอบ้านคืนนี่ขอบ้านคืนเจมไมขอบ้านคืนหน่อย นี่ทุกคนครับมันอยู่ตรงนี้เลยอ่ะนี่ไงเห็นตามันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำลังจะตายเฮ้ยเดี๋ยวยืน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 ตรงนี้ยืนตรงนี้ไอ้ตรงนี้รอดนะเมืนจะรอดนะจะโควเฮ้ยเราลองเปิดฝ้าดูสินี่ไงทุกคนครับมาดูบอสอ้าวฉลามฉลามตายโอ้ยผมก็จะตายทุกคนตอนนี้เฮ้ยจะตายแล้วโดนนี้แล้วตายไปเลยหนีหนีเลยจะโต มาแล้วบอสมันยึดบ้านเราทุกคนครับ <c oughs> ไม่มีบ้านอยู่เอ้ยเอ้ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่หนีเอ <c oughs> เอไอเจ้าบ,บอสมันไปอยู่ตรงนั้นหรือว่ามันหลงรักหุ่นยนเราวะมันอยู่ไม่ออกเลยอะ่ะเจ้าขเออ <c oughs> <c oughs> นไหนบอสมันก็มาแล้วฉลามไปบอกให้มันปลูกต้นไม้ดี้ยโอเคขายของแบบนี้ฉันชอบมากเจ้าก,กบเออในก็สำหรับเจ้าบอสนะครับถ้าอยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมา,สมาชิกเลยเพียงส5หบาทเท่านั้นจะเลยไปปลูกต้นไม้นะบอสใช่ไหมไม่ปลูกต้นไม้เราจะกบตัวนี้น่าจะทำลาย <c oughs> ทำลายต้นไม้นะ้ยมองไกลๆก็ยังสวยนะเนี่ย